เราได้แล้ววัตถุดิบคืนนี้ อันนี้ก็จะเป็นซุปกิมจิ มีเนื้อหมูสามชั้น มีเมนไทโกะแบบที่เขา burn ด้านนอกมาแล้ว แล้วก็เป็นคานิชีสนะคะ เป็นปูอัดที่มีชีสอยู่ข้างในด้วย น่ากินมากเลย คืนนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน ยี่สิบสอง นาทีแล้ว แต่ว่าเราเพิ่งเดินกลับมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำนี่ค่ะ เป็นซุปกิมจิที่เป็นแบบสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ คือเขาจะมีน้ำซุปอะไรมาให้แล้ว เราแค่ใส่น้ำแล้วก็โยนๆทุกอย่างลงไปก็เสร็จ เพื่อความอิ่มอร่อยที่มากขึ้น ก็จะมีเบคอนมาด้วยใช่ไหม มันน่าจะเป็นหมูสามชั้นแหละประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ซื้อจากเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ เมนไทโกะ น่ากินมาก คือเขา burn ด้านนอกมาแล้ว มันจะมีอยู่สองแบบนะ ก็คือแบบธรรมดากับอันนี้ที่แบบ burn มาแล้ว ราคาเท่ากันเลย ส่วนอันนี้เป็นปูอัดที่มีไส้ชีสอยู่ข้างใน น่ากินมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอเตรียมก่อน แล้วที่ห้องของ Airbnb เนี่ย บางห้องเขาก็จะมีเป็นครัวให้เรียบร้อย แล้วก็มีอุปกรณ์ครบเลย เราก็แค่ซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็ทำได้ มีนี่ด้วยที่ดูดควัน เปิดฟึบ ดูดควันได้แล้วดีมากเลยอะ ได้ที่แล้วเราก็ ใส่กิมจิลงไปเลย นี่ ชึบ ที่แกะอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ ปึ๊บ ราดลงไปเลย ชึบ โห กลิ่นกลิ่นทุกคน อืม สุดยอด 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 อ๋อ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งให้มันเดือดกว่านี้ก่อน โอ้ยกลิ่นหอมมาก ดีจุงเบยดีจุงเบยดีจุงเบยจุงเบย ก็ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่เลยค่ะ หมดเรียบร้อยแล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จในการทำนะ <coughs> พริกลงคอ อ่ะ ล้างจาน